เมืองหลิวหยางในมณฑลหูหนานของจีนบ้านเกิดของดอกไม้ไฟที่มีชื่อเสียงระดับโลก ได้จัดการแสดงโชว์พลุสุดอลังการ เมื่อคืนวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งมีชาวจีนและนักท่องเที่ยวมาชมมากกว่า 100,000 คน ซึ่งการแสดงพลุมีความยาวถึง 1 ชั่วโมง ใช้ดอกไม้ไฟมากกว่า 10,000 ลูก ที่จุดพร้อมกันเป็นจังหวะอย่างสวยงาม และไฮไลท์ของงานครั้งนี้คือการใช้โดรน 1,000 ลำ จุดดอกไม้ไฟ 1,800 ลูกกลางอากาศให้ตกลงมา กลายเป็นภาพที่งดงามคล้ายฝนดาวตกสีน้ำเงิน ที่ใครเห็นก็ต้องทึ่งและถ่ายภาพเก็บเอาไว้ ในการแสดงชุดสุดท้าย ผู้ชมสามารถเขียนคำอธิษฐานขอพรปีใหม่ของตัวเองลงในกระดาษ ซึ่งจะถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับพลุ ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้คำอธิษฐานกลายเป็นจริง เมืองหลิวหยางพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตดอกไม้ไฟจนมีชื่อเสียงระดับโลก ทำให้การจุดดอกไม้ไฟมีความสวยงาม ความน่าตื่นเต้น รวมทั้งมีความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยนับตั้งแต่ปี 2023 เมืองหลิวหยางจัดการแสดงจุดพลุเป็นประจำทุกปี ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แล้วกว่า 5 ล้านคน
生产和科研之外等多种业态也在同步的蓬勃发展当中。持续。